เพิ่งฟื้นคืนชีพนะครับวันนี้พอดีรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะฮะแต่มีข้อมูลที่อยากจะมา sharing มาคุยกับเพื่อนๆนะครับก็คือในฝั่งของ FED นะครับที่มีการอัดฉีดเงินเข้าไปช่วยอุ้มธนาคารทั่วโลกนะไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของสหรัฐนะครับสวิตใช่ไหมครับรวมๆเนี่ยกว่า สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญเลยนะฮะทำให้ในฝั่งของ Bitcoin นะครับทรัพย์สินเสี่ยงต่างๆนะครับปรับตัวพุ่งกันหมดเลยนะฮะตอนนี้ Bitcoin ขึ้นมาจ่อ สองหมื่นหกพัน เหรียญแล้วนะครับหลังจากนี้เราจะมองตลาดยังไงนะครับแล้วตัวเลขหลังบ้านของ FED นะครับมันมีการปรับตัวขึ้นมาเยอะขนาดไหนรวมถึงการปรับกลยุทธ์ไม่ให้ตกรถเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูนะครับ และเพื่อนที่กำลังดูคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับให้กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีคำถามหรือว่าอยากจะแชร์ริ่งความรู้เนาะก็สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับจะได้ผลักดันคลิปนี้นะครับให้กับเพื่อนๆที่สนใจเนื้อหาแบบเดียวกันนะครับเข้ามาดูด้วยแล้วก็ยังได้เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเรานะครับแล้วก็ตัวผมเองด้วยนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยเรามีกลุ่ม Line เป็นแชทนะครับในฝั่งของ Discord นะครับที่เพื่อนสามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์กราฟด้านคริปโตนะครับและการวิเคราะห์ Master Trader ด้วยเพื่อนๆสนใจก็คลิกลิงก์จอยไปพูดคุยได้เลยครับและเรื่องแรกนะครับที่อยากจะมาคุยกันตอนนี้แบบด่วนๆเลยนะก็คือในฝั่งของ Bank Term Funding Program นะครับตรงนี้ที่ทาง FED เนี่ยมีการอัดฉีดเงินเข้ามาในระบบนะครับรวมๆเนี่ยประมาณ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์เลยนะซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ทำให้ตัว Fed Balance Sheet เนี่ยมันพุ่งขึ้นมานะครับซึ่งมาตรการเนี่ยที่เขาอัดฉีดเข้ามาเนี่ยเขาอัดฉีดมาสองรูปแบบด้วยกันที่เข้ามาช่วยเนาะอันแรกเลยก็คือเข้าไปประกันเงินฝากลูกค้านะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในฝั่งของลูกค้าที่มีการนำเงินไปฝากในแบงค์ที่มีปัญหาใช่ไหมตรงนี้เขาเข้ามา protect นะครับเข้ามาช่วยเนาะอันที่สองเลยก็คือรับซื้อพันธบัตรนะครับของแบงค์ที่ขาดทุนอยู่นะในราคาต้นทุนนะครับตรงนี้ก็เข้ามา absorb ในเรื่องนี้นะครับของตัวธุรกิจแบงค์เหมือนกันนะฮะซึ่งทำให้ฝั่งของตัว Fed Balance Sheet ตรงนี้นะครับมันปรับตัวพุ่งขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกราฟกันก่อนอื่นเนี่ยอธิบายเพื่อนฟังก่อนนะความหมายของมันเนี่ยก็คือตัวงบดุลนะครับแสดงสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินของ FED นั่นเองนะฮะดูตัวเลขกันนิดนึงเนี่ย พุ่งขึ้นมาเลยหลังจากที่มันมีการปรับตัวลงมาก่อนหน้านี้นะครับตอนช่วงที่ FED ทำ คิว ที นั่นเองก็คือการรีดนะครับรีดตัวเงินเนี่ยออกมาจากระบบใช่ไหมโดยการปรับขึ้นดอกนะครับในตัวแบงค์ทำให้เงินเนี่ยมันโฟไหลกลับมาที่แบงค์นะครับเมื่อก่อนอยู่ในฝั่งของทรัพย์สินเสี่ยงต่างๆใช่ไหมนะครับแต่ตอนนี้ไหลกลับมามันก็แห้งอะนะฮะคราวนี้ถ้าดูในภาพรวมเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า ละนะครับตัว million of ยู เอส dollar เนี่ยปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ในรอบนี้มันมีตัวเงินเฟ้อด้วยนะครับที่พุ่งขึ้นมาดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวเศรษฐกิจเนี่ยมันพังใช่ไหม FED ก็เลยต้องปรับขึ้นดอกใช่ไหมแล้วก็กดเงินเฟ้อให้มันต่ำลงนะครับตอนนี้มาอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ ตัวเลขของเงินเฟ้อไม่รู้นะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่มันมีการอัดฉีดเงินขึ้นมา ในการเข้าไปอุ้มนะครับตัวแบงก์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของสหรัฐในฝั่งของสวิสใช่ไหมครับที่มันเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ ทาง ทางนักลงทุนระดับโลกนะแล้วก็หลายๆมุมมองนะครับก็มองว่าตัว FED เนี่ยที่มีการอัดฉีดเงินขึ้นมาเนี่ยนะครับทำให้ตลาดเนี่ยมันเบรกขึ้นไปเลยนะฮะแล้วก็ FED เนี่ยไม่ได้มีการประกาศในการทำ คิว อี โดยตรงนะครับเพราะว่าตอนนี้แนวทางที่ประกาศเนี่ยแล้วก็ทำมาโดยตลอดก็คือการขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมเพื่อลดเงินเฟ้อนะครับซึ่งการเพิ่มเงินเข้าไปในระบบแบบวิธีที่เข้ามาช่วยแบบนี้นะครับมันเป็นการทำแบบทางอ้อมอะนะครับแต่ต้องรอดูนะว่าเงินเฟ้อจะเป็นยังไงแล้วก็ตัวเลขต่างๆในหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงนะครับในมุมของ FED เนี่ยก็ค่อนข้างลำบากใจเหมือนกันนะถ้าเกิดผมเป็น FED นะตอนนี้นะครับก็ต้องไปแก้ปัญหาหลายๆอย่างที่มันผุดขึ้นมาเรื่อยๆผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าทำได้เนี่ยสถานการณ์มันน่าจะกลับมาอยู่ใน way ที่น่าจะ growth ไปต่อได้หรือว่าไปต่อได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งในคืนนี้ก็จะมีตัวเลขนะที่จะประกาศด้วยนะครับตอนช่วงประมาณสามทุ่มนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งตลาดกันนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับ Bitcoin ก็ปรับตัวขึ้นมาจ่อแถวๆประมาณ สองหมื่นหกพัน นะ จ่อจะเบรกอยู่นะครับแล้วก็ในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ นะครับก็ขึ้นมาจ่อแถวประมาณหกสิบแปด นะฮะจ่อหกสิบแปดอยู่ในมุมมองของตัว pattern นะอันแรกนะครับที่เรามองก็คือการปรับตัวค่อนข้าง bullish เลยตรงนี้นะครับก็คือจบ expanded flat ลงมานะครับสาม สาม ห้า ใช่ไหมจบลงมาแล้วก็ขึ้นเป็น wave หนึ่งใหม่ซึ่ง wave หนึ่งตรงเนี้ยถ้ามีการปรับตัวเบรกขึ้นมายืนได้ค่อนข้างแข็งนะผมมองว่าหนึ่งตรงเนี้ยอาจจะยังขึ้นไม่เสร็จนะครับก็คือยังมีการปรับตัวขึ้นไปต่อได้ นะครับยังไม่จบขานั่นเองนะครับแล้วก็น่าจะมีการย่อลงมา ให้ให้เราเห็นนะแต่ไม่รู้ว่าจะย่อลึกขนาดไหนนะครับตรงนั้นอาจจะย่อไม่ลึกแล้วก็ได้นะย่ออยู่แบบด้านบนอย่างนี้แล้วก็ขึ้นต่อเป็นสามเลยนะครับอาจจะมีการ sideway แบบสี่ออกข้างเงี้ยแล้วก็ขึ้นห้าต่อแถวประมาณ สามหมื่น กว่าอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือมุมมองแรกนะครับที่ผมมองไว้ ว่าตอนแรกเนี่ยคิดน่าจะขึ้นจบละน่าจะย่อสองละแต่ตรงนี้มันมีการเบรกขึ้นต่อหลังจากที่ ตัวเลขของตัว FED Balance Sheet ตรงนี้มันปรับตัวพุ่งขึ้นนะคนก็ให้นัยสำคัญให้ความสำคัญนะครับทำให้ตัว wave เนี่ยน่าจะยังไปต่อได้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาดู wave กันอีกทีหนึ่งเนาะถ้าเกิดหนึ่งมันยังไม่จบเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็น wave สี่หรือเปล่าที่จะขึ้นห้าต่อ นะครับอันนี้คือมุมมองแรกนะนะฮะคราวนี้มาดูในฝั่งของมุมมองสองกันบ้างนะครับว่าที่เรามอง ว่าในฝั่งตลาดเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวลงไปเป็นขา A ได้นะครับอันนี้ก็ยังมองอยู่ในมุมมองนี้เหมือนกันนะครับซึ่งการเบรกขึ้นมารอบนี้อาจจะเป็นการเบรกขึ้นมาเพื่อทำ high แล้วก็หลอกให้หลายๆคนนะคิดว่าเฮ้ยตลาดจะไปต่อละจะไปต่อละแล้วก็กดลงมาซึ่งการกดลงมารอบนี้จะเป็นโอกาสนะมันไม่ใช่การปรับตัวลงมาแบบเดือดๆหรือว่ารุนแรงเหมือนครั้งก่อนๆแล้วนะในมุมมองของผมนะครับเพราะว่าในฝั่งของภาพ week ไกลๆหรือว่าในภาพมันไกลๆเนี่ยมันก็มีมุมมองที่ค่อนข้างดีเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในภาพไกลๆกันต่อนะคราวนี้ในภาพของการปรับตัวขึ้นแบบนี้เนี่ย มันจะต้องทำการลงมาอีกขาหนึ่งก่อน ซึ่งถ้าตรงเนี้ย มันจบละ มันก็มีโอกาสที่จะลงมาเป็นขา A ขึ้น B ลง C นะครับ แต่คราวนี้ในวันนี้มันจะต้องกดลงมา แต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปเนี่ย มุมมองของขาอาจจะต้องเปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้นะฮะ ซึ่งการกดลงมาเนี่ยถ้าเกิดเราวัดตัว Fibo นะ ตัว Fibo นะครับ ตั้งแต่ด้านล่างนะครับ ขึ้นมา ที่จบ wave ห้าตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวกล่องนะที่มีโอกาสในการที่จะลงไปแถวประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะฮะ ก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็แถวประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย แถวนี้นะครับ ถ้ามันกดลงมา แต่ถ้าไม่กดเนี่ย แล้วตัวเลขวันนี้ออกมาดีด้วยนะครับ ที่จะมีการประกาศคืนนี้เนี่ย อาจจะทำให้เคสหนึ่งเนี่ย ที่เรามองกันไว้ น่าจะมีโอกาสที่จะยืดขึ้นไปได้อีก นะครับ ส่วนตัวเนี่ย ก็จะมีการจัดการเนาะในเรื่องการเทรดหรือว่าเงินของเราเนี่ยไว้แต่ละพอร์ต เพราะว่าบางทีเราไม่รู้นะว่าตลาดจะออกมาในรูปแบบไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะวิเคราะห์ได้คร่าวๆนะว่าจะออกมารูปแบบเนี้ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็อาจจะจัดสรรเงินในการเทรดรูปแบบประมาณเนี้ยประมาณเอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดมันออกทิศทางนึงเนี่ยเราก็สามารถ survive ได้ด้วยนะครับ ก็คือไม่เจ็บหนักนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าหัวใจสำคัญเลยนะในการเทรดก็คือการจัดการเงินนั่นเอง คราวนี้เรามาดูกันในภาพไกลๆกันนิดนึงก่อนที่จะไปดูถึงการวางเงินกันว่าเพื่อนๆควรจะต้องวางเงินในรูปแบบไหนกันบ้างนะครับอ่ะภาพ week เนี่ย เพื่อนๆลองดูนะมันขึ้นมาจ่อ นะครับในฝั่งของ อี เอ็ม เอ สองร้อยละนะครับก่อนหน้านี้ขึ้นมา test ใช่ไหมแล้วก็โดนกดลงไปแต่คราวนี้มันโดนดันขึ้นมาเนาะดังนั้นเนี่ยกรอบในการเล่นของมันเนี่ยมันไม่หลุดนะครับสองหนึ่งห้าเนี่ยผมพูดมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วละว่าอาทิตย์นี้มีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไปค่อนข้างแรงได้เลยเพราะว่าไอ้แท่งเนี้ยเป็นแท่งที่บอกอะไรหลายๆอย่างว่าภาพ week เนี่ยคนยังมองว่าน่าจะเป็น uptrend ได้อยู่แล้วก็น่าจะจบในฝั่งของ bottom ไปแล้ว นะครับคราวนี้ในฝั่งของภาพมันเนี่ยดูกันนิดนึงเป็นยังไงบ้าง ผมก็จะดูภาพไกลๆไปด้วยประกอบไปด้วยนะเพื่อที่จะ bias ในการเทรดแล้วก็ bias หน้าไม้ในการเปิดฟิวเจอร์อะไรต่างๆนะครับคราวนี้ในภาพมันเนี่ยมันขึ้นมาติดนะครับตัวแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ยเนาะตอนนี้ติดอยู่แถวประมาณ อี เอ็ม เอ ยี่สิบหก นะครับ อี เอ็ม เอ สิบสอง เนี่ยเบรกขึ้นมาแล้วแต่จริงๆเนี่ยมันเหลืออีกประมาณสิบสี่วันเลยตอนนี้มาประมาณครึ่งเดือนละถ้าอีกสิบสี่วันเนี่ยสามารถขึ้นไปยืนด้านบนได้เนี่ยตลาดจะค่อนข้าง bullish มากๆนะครับสิ่งที่เราจะนำมาแก้ได้นะครับอย่างแรกเลยถ้าเรามองว่าตรงนี้เป็นลักษณะของ wave ที่ปรับตัวลงมาจบละ แล้วกำลังขึ้น wave สามใหม่เนี่ย ในฝั่ง spot ของเราเนี่ยเราจะต้องมีแบบเต็ม max คือเต็ม max ในนี้ก็คืออาจจะมีกระจายสิบตัวก็ได้ที่ผมทำเนี่ยผมก็จะจัดการเงินไว้นะ โยงเข้ามาเรื่องการจัดการเงินก่อนนิดนึงนะครับว่าในฝั่งของการเทรดเนี่ยตัวฟิวเจอร์ของผมเนี่ยผมจะมีการเอ่อไว้แป๊บนึงนะฮะ ใส่ overall ไว้ด้วยเดี๋ยวผมปิดนี้กัน โทษนะครับอ่ะ เนี่ยผมจะมีการใส่ตัวการเทรดโดย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็คือการกระจายเนาะในฝั่ง spot เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะ ยี่สิบ ตัวก็ได้หรือว่าอาจจะ สิบ ตัวก็ได้แล้วแต่คนนะแต่ถ้าเกิดตลาดมันเป็น bull run จริงๆเนี่ยไอ้พวก wave สองที่ลงมาแล้วแล้วกำลัง จบไปแล้วกำลังขึ้นสามเนี่ยมันจะวิ่งกันแบบ bull run มากๆรอบก่อนอันนี้ก็จะมีในฝั่ง Luna ในฝั่งของพวกเหรียญเล็กๆต่างๆเนี่ยที่เราได้มีการใส่ไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ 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 เนี่ยมันจะทำให้พอร์ตเรา gain ขึ้นมาแบบค่อนข้างแข็งนะครับถ้าตลาดเป็น bull run จริงๆนะฮะแล้วก็ในฝั่งของ run trend เนี่ยก็จะเป็นการเทรดใน ตัว altcoin หรือว่าตัว บี ที ซี เนี่ยที่เรามองว่ามันน่าจะมีการปรับตัวตามเทรนได้ก็จะเทรด run ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมแบ่งไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวที่ผมใส่ไว้คิดว่าน่าจะเป็น wave สามเนี่ยก็ใส่ไว้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในฝั่ง future เนี่ยผมก็ใส่ไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าส่วนตัวจะชอบเทรด future ก็จะใช้ในฝั่งของเขาเรียกว่า margin ในการช่วยด้วยถ้าเกิดเทรนมันถูกตามที่เราคิดนะครับตรงนี้ก็สามารถมาคำนวณเนาะการเทรดในฝั่งของไฟล์ด้าน future ได้เพิ่มเติมนะครับตรงนี้ที่เราใส่ไว้ก็จะมี margin มี leverage บอกด้วยแล้วก็มีจำนวนเงินที่เราควรจะต้องเซตไว้ก่อนจำนวนไม้ต่างๆเนี่ยแล้วก็มีการ record ด้วยว่าเฮ้ยเรามี profit และ loss เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ทำพอร์ตตัวอย่างให้เพื่อนๆดูไว้อยู่นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะใน Discord ใน Live ด้วยนะฮะคราวนี้กลับมาในฝั่งตลาดกันนิดนึง ถ้าในฝั่งของ Bitcoin นะครับ อี ที เอช เนี่ยมีการปรับตัวเป็น bull run เกิดขึ้นเนี่ยพวกเหรียญในฝั่งของเอ่อหน้าไม้ที่เรามองว่าน่าจะมีการปรับตัวขึ้นได้มากกว่าเนี่ยมันก็จะวิ่งค่อนข้างเยอะนะครับอย่างตัวแรกเช่น โอ พี ใช่ไหมถ้าเรามองว่า โอ พี เนี่ยยังอยู่ในลักษณะของ wave ที่มีการปรับตัวขึ้นเป็น wave สามอยู่ก็คือขึ้นมาหนึ่งลงสองเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นหนึ่งย่อยสองย่อยสาม sideway สี่แล้วก็กำลังขึ้นไปต่อได้นะครับตัวพวกนี้ก็จะมีการปรับตัวขึ้นมากกว่าตัวอื่นที่โครงสร้างกราฟเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันไม่ได้ match นะครับอันนี้คือวิธีการเทรดแบบ run trend เนาะตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่เราเลือกเข้ามาในพอร์ตหนึ่งตัวนะครับตัวอื่นเนี่ยเราจะต้องรอดูนะว่ามีตัวไหนอีก ที่ผมมองนะก็จะมีในฝั่งของอ่ะที่เป็น wave สองใช่ป่ะอย่างคับเงี้ยอย่างคับเงี้ยอ่ะเรามองภาพไกลๆเนี่ยขึ้นมาเป็นหนึ่งย่อลงมาเป็นสองตรงนี้ก็ยืนได้ในภาพ week ก็มีการยกเกิดขึ้นตั้งแต่สี่สิบกว่าตรงนี้ก็ยกอยู่นะครับแถวประมาณห้าสิบกว่าดังนั้นเนี่ยยังไม่มีการ break low เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ pattern ยังดู คาดการณ์ว่าจะเป็น wave สามได้พวกนี้เราก็หยิบมาใส่ นะครับในฝั่งของพอร์ตที่มีการ run trend หรือว่ามีการ run เป็น wave สามนะครับแล้วอย่างเช่นแบบ ซี อาร์ วี อย่างเงี้ยหรือว่าอ่ะ ที่ยังไม่ break low อ่ะอะไรพวกนี้เราก็เอามาใส่ได้อย่าง โอ เค บี อย่างเงี้ย นะครับเนี่ย เราคุยกันมานานมากละ ที่มีการเบรก นะครับด้านล่างขึ้นมาเนี่ยก็ run ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราอาจจะไม่ได้ expect เป็น wave สามเนาะแต่มันเป็นตัวที่มีเทรนค่อนข้างแข็งแล้วเราก็สามารถเทรดตามเทรนได้หลังจากที่มีการเบรกย่อลงมาเนี่ยก็ run ขึ้นไป อันนี้จะเป็นตัวที่เราเทรดใน สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่เมื่อกี้ผมบอกตรงนี้นะครับ spot run trend ตรงนี้ผมก็จะมีพวกนี้อยู่อะที่จะพร้อม run trend นะครับแต่ในฝั่ง future เนี่ยเราก็แบ่งกลยุทธ์มานะว่าถ้าเราจะเทรด future เราก็มองตลาดในภาพเล็กๆ ว่าสมมุติถ้าเกิดก่อนหน้านี้ผมมองว่า Bitcoin น่าจะมีการปรับตัวย่อลงมาใช่ไหมผมก็เลยมีการเปิดในฝั่งของ short แยบแยบไปแต่ผมไม่ได้เปิดทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ผมว่าจะเปิดแค่ประมาณแบบไม้ละ สองเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยลองแยบตลาดดูก่อน ถ้าเกิดสมมติมันลงมาตามหน้ากราฟของเราแบบชัดเจนมากขึ้นเนี่ยเราอาจจะเริ่มนะเริ่มในการ run พอร์ตใหญ่ของ future ได้ ก็คือเริ่มเพิ่ม margin เริ่มทำลักษณะของการ snowball ได้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือถ้าเกิดตลาดมันรูดลงไปเลย มันรูดลงไปเลยนะแล้วเรามีในฝั่งของตัว spot grid bot ที่เราเปิดไว้เนี่ยมันก็จะสามารถรับของตรงนี้ รับมาเรื่อยๆรับมาเรื่อยๆรับมาเรื่อยๆ แล้วพอมันขึ้นเนี่ยมันก็เอามาขาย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 อย่างเงี้ยตรงนี้เราก็จะมี cash flow เกิดขึ้นด้วยในพอร์ตตรงนั้น ดังนั้นเนี่ยการกระจายเงินไว้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าบางทีเราวิเคราะห์กราฟหรือว่า label wave ไว้เนี่ยเราอาจจะไม่ make sure ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าการวิเคราะห์แบบนี้มันต้องถูกแน่นอน ถ้าเกิดเราทำได้แบบนั้นเนี่ยเรารวยแบบรวยมหาศาลไปละ <laughs> เราเราไม่ต้องมานั่งบริหารจัดการความเสี่ยงใช่ไหมเราก็ใส่ไข่ทั้งหมดเนี่ยไปตะกร้าใบเดียวเลย ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยการจัดการเงินนะครับมีความสำคัญสูงมากๆ แล้วก็เป็นหัวใจหลักเลยนะครับท่านเพื่อนที่อยากจะไปดาวน์โหลดไฟล์นี้นะก็สามารถเข้าไปใน Discord เพื่อดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆ และสรุปเนื้อหาในวันนี้นะครับแล้วก็พูดคุยกันถึงมาตรการของ FED นะครับที่เขาเข้ามาช่วยอุ้มแบงค์นะครับทั้ง สอง รูปแบบนะครับอันแรกเลยก็คือเข้ามารับประกันตัวเงินฝากของลูกค้านะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ในฝั่งของการเข้ามาซื้อพันธบัตรนะครับที่ขาดทุนอยู่นะของตัวธนาคารพาณิชย์นะครับกลับไปในราคาต้นทุนเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการอัดฉีดโดยทางอ้อมเนาะโดยที่เขาไม่ได้อัดฉีดโดยตรงเหมือนการทำ คิว อี หรือปริ้นเงินเข้ามาในระบบเหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ก็ทำให้ตัวเฟด balance sheet เนี่ยมันพุ่งขึ้นมาเลย แล้วก็ทำให้ตลาดเนี่ยปรับตัวพุ่งขึ้นมาเลย อย่างเช่น Bitcoin เนี่ยบวกขึ้นมาจ่อ สองหมื่นหกพัน เหรียญอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็ในมุมมองการมอง wave นะครับเราก็มองเป็น สอง รูปแบบเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ควรจะต้องมีการกระจายความเสี่ยงหรือว่าบริหารจัดการเงินไว้หลายๆกลยุทธ์นะครับถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ